ผมส่วนตัวก็ค่อนข้างถ้าแชร์ตามตรงค่อนข้างกังวลนะครับ เพราะว่า disruption ครั้งนี้เนี่ยมันมันมาทั้งฝั่งของดิจิทัลแล้วก็มาฝั่งทั้งฝั่งของ green นะครับ ฝั่งของ green นี่ disruption ไม่แพ้ฝั่งของที่ที่เราพูดเรื่อง เอ ไอ เนี่ยจะปรับตัวกันไม่ทันเนี่ยผมบอกเลยว่า green นี่หนักไม่แพ้กัน หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปที่กฎของโลกมันจะเปลี่ยนอีกแล้วครับ แล้ว supply chain เราไม่กระดิกเลยครับกระดิกแค่บริษัทใหญ่ ไม่รู้ว่ามี awareness กันหรือหรือเปล่าด้วยซ้ำไปว่ากฎใหม่ของโลกมันจะมาแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เอ ไอ นี่มันกำลังจะเข้ามาครั้งนี้เนี่ยมันคือ the new internet ที่ลองคิดดูนะครับว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนวงการต่างๆ ไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันคือพูดง่ายๆคือมันเปลี่ยนทุกวงการ ไม่มีวงการไหนไม่ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วใช่ไหมครับ นี่เรากำลังจะเข้าพูดถึง the new internet ที่มันจะกระทบทุก industry ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนประเทศไหน ระดับเขาเรียกว่า general purpose technology ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนไฟฟ้าหรือเหมือนกับรถที่กระทบตั้งแต่คนระดับรากหญ้าจนถึงระดับบนสุดของประเทศ นานๆที่มันจะมี the most powerful technology อันนี้มา แล้วมันจะปลดล็อก productivity ในระดับที่แบบมหาศาล แล้วมันก็จะลิงก์มาเรื่องของ future of jobs หรือหรือแรงงานตลาดแรงงานหรือ skill set ของคนที่เขาบอกว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความสามารถของพวกเราทุกคนจะใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยครึ่งหนึ่งจะใช้ไม่ได้แล้วหนึ่งในสามของประชากรโลกต้องกลับไปเรียนหนังสือนะภายในปี สองพันสามสิบ นี่แค่ หก ปีข้างหน้านี้ เรื่องของ green นี่ทุกคนอาจจะดูว่าเป็นเรื่องไกลตัว หลายๆคนถ้าให้โหวตว่าจะให้หยุดสงครามดี หรือจะแก้ไขเรื่องโลกร้อนดี คนส่วนใหญ่จะบอกว่าให้หยุดสงคราม แต่จริงๆ impact หรือ disruption ของต่อโลกเนี่ยเรื่องของ climate มันหนักกว่าเยอะมากๆ แล้ว climate disruption เนี่ยมันหนักไม่แพ้กับ digital disruption ที่ที่จะเกิดขึ้นเลย supply chain เนี่ยจะต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยจะต้องเป็น net zero ทั้งหมดเลย จะต้องเป็น supply chain สีเขียวทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ประเทศเราก็มีแต่บริษัทใหญ่ ๆ ที่รู้เรื่องแต่หางนี่ไม่กระดิกเลย เอส เอ็ม อี ที่เป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของเราเนี่ยกำลังจะไม่โดน disrupt disrupt ในขณะที่ว่าเขาไม่เข้าใจว่ากฎใหม่ของโลกอนาคตเนี่ยที่จะ import export ไม่ได้กู้แบงก์ไม่ได้ เข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ บริษัทกองทุนใหญ่ๆถือหุ้นไม่ได้พวกนี้ครับกำลังจะโดน sanction กันหมดแล้วเนี่ยหางเรายังไม่ขยับเลย คือเราอยู่ในยุคที่เราต้อง reset ไอ ที infrastructure ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่ได้ใช้ของเก่าแล้วมาพัฒนา on top อะครับ
หรือว่าจริง ๆ แล้ว เอ ไอ เป็นเรื่องของภาคธุรกิจ policy maker อาจจะไม่เกี่ยว
โอ้เขาเขาพูดคำว่า พี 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 ครับ Public and Private Partnership มากขึ้นเรื่อยๆในเวทีโลกอะครับ มันอยู่ในยุคที่ไม่ใช่ภาคเอกชนทำคนเดียวได้แล้ว หรือภาครัฐทำคนเดียวได้แล้ว แต่มันต้องทำร่วมกัน Public and Private Partnership อย่างแรกที่ผมคิดว่าประเทศไทยต้องทำเลยในเมื่อต้องเข้าใจก่อนครับว่า เอ ไอ มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ใช่ hype แต่มันมันเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นนานๆที่จะมีเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนแปลงแทบจะทุกทุก industry เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมันมันต้องเตรียม infrastructure ให้พร้อมนะครับอย่างแรกที่เมืองไทยจะต้องมีเลยคือ Internet connectivity เนี่ยมันจะต้องถึงเวลาแล้วที่ มันต้องเป็นเหมือนแสงไฟบนท้องถนนที่ทุกคนเข้าถึง
คือต้องทั่วถึงกว่านี้
มันต้องเป็น public goods นะครับภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า public goods คือไม่ต้องเสียเงินไม่ไม่ต้องมี barrier to entry คือทุกคนต้องเข้าถึงได้ฟรีเป็น basic human rights ของของคนในประเทศได้แล้ว นี่คือ critical infrastructure ที่รัฐบาลต้องต้องช่วย ส่วนตัวก็ค่อนข้างถ้าแชร์ตามตรงค่อนข้างกังวลนะครับ เพราะว่า disruption ครั้งนี้เนี่ยมันมันมาทั้งฝั่งของดิจิทัลแล้วก็มาฝั่งทั้งฝั่งของ green นะครับ ฝั่งของ green นี่ disruption ไม่แพ้ฝั่งของที่ที่เราพูดเรื่อง เอ ไอ เนี่ยจะปรับตัวกันไม่ทันเนี่ยผมบอกเลยว่า green นี่หนักไม่แพ้กัน หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปที่กฎของโลกมันจะเปลี่ยนอีกแล้วครับ แล้ว supply chain เราไม่กระดิกเลยครับกระดิกแค่บริษัทใหญ่ ไม่รู้ว่ามี awareness กันหรือหรือเปล่าด้วยซ้ำไปว่ากฎใหม่ของโลกมันจะมาแล้ว มันต้องเปลี่ยนทั้งสองด้านในยุคนี้แล้ว ซึ่งผมก็เลยต้องบอกว่าเนี่ยต้องพึ่งทางภาครัฐด้วย เอกชนอย่างเดียวก็ไม่ได้ รัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันต้องเป็น พี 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 Public and Private Partnership ที่กระทรวงดิจิทัลต้องเป็นกระทรวงเกรด A กระทรวงทรัพยากรต้องเป็นกระทรวงเกรด A Digital and Green เนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าคนไหนบริษัทไหนไม่ไม่พูดเรื่องนี้ณวันนี้ สิบ ปีอย่าอย่าหวังว่าจะมีความสำคัญในโลกใบนี้ใช่ไหมครับ มันต้องเปลี่ยนทั้งสองฝั่ง ซึ่งฝั่งของ เอส เอ็ม อี Green ก็ไม่กระดิก ดิจิทัลเมื่อกี้ที่ถามก็ยังใช้ Basic Application ไม่เป็นนะครับ ฝั่งของมหาลัยต้องก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน อย่างทุกวันนี้เรามีแต่ เอ็ม บี เอ มีแต่ Business School เรายังไม่พูดถึง Climate School เลย ไม่มีมหาลัยไหนในไทยก่อตั้ง ผมไม่เห็นตึก Climate School สักตึกเลยที่จะ reskill upskill คนไปทิศทางของ Green ฝั่งของดิจิทัลเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นเหมือน Coursera Khan Academy of Thailand ได้แล้ว และควรจะเปิด free to public ให้ เอส เอ็ม อี ทุกคนมาเรียนฟรีได้แล้ว ที่ทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ฟรี Digital ไอ ดี เนี่ยสามารถยืนยันยืนยันตัวตนออนไลน์ได้ฟรี เป็น Basic Human Rights เหมือนเป็นเหมือนแสงไฟบนท้องถนนที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้ฟรี ใช่ไหมครับแล้วสามารถที่จะมา reskill upskill คนในองค์กรของเราของเขาเนี่ยโดยที่ไม่มีต้นทุนเพราะ เอส เอ็ม อี เขาไม่ได้มีเงินเยอะมาก แต่ดันเป็น backbone ของประเทศนะครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เราเนี่ยมาจาก เอส เอ็ม อี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันมันมันต้องเปลี่ยนทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยให้เป็น public goods ให้ทุกคนเข้าถึงได้ฟรีแล้ว เพื่อที่จะช่วยกันค่อยๆ เปลี่ยน human capital หรือคนนะครับในในเมืองไทยเนี่ยสามารถที่จะไปในทิศทางเดียวกับโลกได้